หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎ
เอามา
ดีใจมากที่เกมมานะเนี่ย
เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
ตกลงแกทำธุระเรื่องเรียนของแกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมสิบาส
เรียบร้อยแล้วครับเจ๊
ดีมากเลยเจ๊จะได้ไม่ต้องมาหนักใจ
พี่สายฟ้า เมื่อเดือนก่อนนะผมไปแข่งเต้นที่มาเลเซียด้วย ผมได้รางวัลชนะเลิศด้วยนะพี่
รู้แล้วเว้ยแหมนี่มันขี้คุยเหมือนเดิม
เจ๊
เจ๊เนาบอกหมดแล้ว
ใช่เจ๊บอกเรียบร้อยแล้ว
บาส พี่ดีใจนะที่เรากลับมาช่วยวงอะ วงเราจะได้มีโชว์อะไรใหม่ๆขึ้น สถานการณ์มันจะดีขึ้นบ้างอะ
ผมยินดีครับพี่
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวบาสขึ้นตามเจ๊ไปนะเจ๊จะจัดห้องนอนให้
ได้เลยเจ๊
เจ๊
อะไรสิ
มันนี่จะนอนแล้วจะแต่งหน้าทำไมเนี่ยฮะ
ว้ายเจ๊เนี่ยเขาได้ฉายาว่าเนาสวยแห้ง
อะไรสวยแห้งแปลว่าอะไร
สวยไม่ส่าง
เอาไปเลยรีบไปเลยสวยไม่ส่าง
จ้าตามมาจ้าตามมานะจ้า
เดี๋ยวก็สวยไม่ตื่นไป
ฝันดีครับพี่
พักผ่อน
พี่สายฟ้าครับ น้องผู้หญิงตัวเล็กๆที่เสียงเหนือๆเมื่อกี้น่ารักอ่ะใครอ่ะ
ที่สมหวัง เป็นช่างแต่งเสื้อคนใหม่ที่พ่อรับเข้ามาวันนี้ ไอ้นั่นเนี่ยตัวแสบไปนะเว้ย
โอ้ จะตัวแสบได้ยังไงพี่น่ารักออก ผมว่าไอ้ใจกุหลาบอะไรนั่นน่ะตัวแสบมากกว่าพี่ไม่เห็นเหรออัดผมซะน่วมเลยโหนี่ยังเจ็บอยู่เลยพี่
แกไม่ต้องห่วงนะบาส เพราะว่าพรุ่งนี้ยายสองคนนั่นเนี่ย ก็จะไม่อยู่กวนใจเราแล้ว
เอ้าทำไมอะพี่
เชฟบะตาดรันตันตันตันชอบไหมครับไหมครับผู้ชายชอบยิงตรงไหนไหนไหน ไหนลองไปใจบอกหน่อยเถิดนะ เชฟบะตาดรันตันตันตันเอว36อก35อะไรยะหล่อน หน้าผากนกนูนบวกลบหารคุณคงรู้ดี อ่ะเชฟบะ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 อ่ะเชฟบะ
ตายแล้วอีจุ เอาน้ำมาสาดเราทำไมสิ
อย่ามาเซ่เซ่มายืนไม่ให้ซุ้มให้เสียงทำผีขนุนอยู่ได้
ผีบ้าเลยสวยขนาดนี้ดูสิเปียกหมดเลยอ่ะ
โทษมองไม่เห็นนี่อีเจ๊มาทำไมมาทำไมหมูฉันจะไหม้แล้วเนี่ย
ก็จะมาเตือนแกสิอย่าลืมทำกับข้าวเผื่อไอ้สองตัวนั้นด้วยอ่ะ
ไม่ลืมหรอกนะ เอออีเจ๊ นี่ว่าแต่ว่า อีสองคนนั้นน่ะได้ทำงานต่อปะ
ไม่รู้ก็เราดูวันนี้ไง
ทำไมต้องรอดูวันนี้ด้วยเจ๊
ก็สายฟ้าว่าอย่างนั้นนะ
เหรอ
ก็แล้วแต่ เขาอะเขาเป็นหัวหน้าวงอะเขาเป็นผู้จัดการเราอะไม่สนใจหรอกนะนี่เรามาเชฟบ้ากันดีกว่านะ
ชอบเพลงนี้เหรอ
ชอบ
อ่ะ เชฟบะตาดะดันตันตันตันอ่ะเชฟบะตาดะดันตันตันตันอ่ะเชฟบะตาดะดันตัน
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เอวไม่ไหว
เห็นชอบไม่ใช่เหรอ
นัดอีมานไว้เที่ยวคืนนี้
อ้าวหนูเฮ้ย ตื่นไม่ได้แล้ว โอ้ตายตายหน้ายุ่งเป็นสังขยาเลยแม่คุณ
เป็นมัมมี่มันเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โห
ตายแต่ละคน
ดู
จ้างมาทำงานหรือจ้างมานอนเนี่ย
โอ้โหหน้าเหมือนแฮงค์เมื่อคืนเลย
แฮงกินอะไรอุ้ยอ้าว
เป็นไง พวกเราตื่นหมดยัง
อ๋อ
ก็
ตื่นกันหมดแล้วครับนี่กำลังจะมาปลุกเด็กใหม่ครับพี่สายฟ้า
ใช่ใช่
เด็กมาอยู่ห้องนี้เหรอ
อ่ะใช่
อ้าว
มีอะไรบ้างพี่สายฟ้า
เออ
ไปไฟ
มีอะไรครับพี่
อ้าวอะไรวะ
อะไรอะของนายเนี่ย เสียงดังอะ หูจะแตกเลย อะไรอะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคุณสายฟ้า
นี่มันได้เวลาทำงานแล้ว
นี่ที่นี่เขาปลุกคนงานกับนี้เหรอคะ
ใช่ ที่นี่เขาปลุกคนงานกันแบบนี้แหละ แล้วก็โทษฐานที่เธอทำให้ฉันรอห้องเก็บชุดเกือบ20 นาที ฉันนัดเธอกี่โมงฮะช่วยดูนาฬิกาด้วยมันกี่โมงแล้ว
นี่คุณแต่นี่มันเพิ่ง7 โมงเองนะคะ
ก็ใช่ไง7 โมงไง คนที่นี่เขาตื่นตั้งแต่ตี 5รู้ไหม
เออใช่คนที่เนี่ยเขาตื่นตั้งแต่ตี 5ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็นอนต่อ <laughs> ตื่นมาทำงานนั่นแหละแหมอันนี้ตลกตลก
อยู่ที่เนี่ย6 โมงเช้าก็ทำงานกันแล้ว
เฮ้ยนี่มันวงดนตรีลูกทุ่งหรือว่าค่ายทหารกันแน่ฮะนี่ฉันว่าทำงาน8 โมงนี่มันก็เช้ามากเลยนะอะไรอ่ะทำกันตั้งแต่6 โมงเลยเหรอ
อย่าบ่นมากได้ไหมฮะ รีบไปแต่งตัวไป แล้วออกไปเจอฉัน ให้เวลา20 นาที
เฮ้ย
มโหรีเชิด
มา
พอตื่นแล้วตื่นแล้วหยุดได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย